ก็ได้ ไปนุกกันวะ
อืม ใช่
หมูตามไหม
หมูทะแน่นอนมันต้องมาแล้วแหละจังหวะเนี้ย
ฉันไปก่อไฟเฮ้ยไม่ได้ผู้ชายต้องก่อ
ใช่ เฮ้ยแกเดี๋ยวก่อน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเนี่ย ฉันว่าเราไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆแล้วก็ไปปาร์ตี้กันดีกว่า ดีไหม
หมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่ง
มึงห้องเห็นอย่างนี้
หญิงใหญ่ไงเพื่อน
ยังอยู่กันสองคน
ขนมอร่อยอร่อยมาแล้วจ้า
โอ้สุดยอดเลยครับคุณครูกระแต
กินขนมก่อนเลยดีไหม
ครับผมกินแน่มา เฮ้ย
เฮ้ย มันเกะกะว่ะ
เฮ้ยไหวบ่ครับคุณลิลลี่
สภาพ
ว่าไง
โอ้
เฮ้ยกระแต แกไม่ดื่มเหม็นเบื่อนิดหรอ
ดูจากสภาพกันแล้วเนี่ยฉันกินหมูกระทะดีกว่าจ้ะ
ผมว่า คุณลิลลี่ ดื่มมากไปแล้วนะครับ
แม่นครับสภาพแบบนี้ผมว่าไปนอนพักดีกว่าบ่ครับ
ใช่โหนพูดถูกนะไปฉันพาไปเอง
โอ้ไม่เอา
โอ้
ย ใครไปนอนก็ไปนอนก่อนเลย ฉันนอนตอนนี้ไม่ได้หรอก
แล้วถ้าแกไม่นอนแกจะทำอะไร
ฉันก็ จะไปหาสุดที่รักของฉันไง
บักเพชรชิวหาเนี่ย
เดี๋ยวมา
โอ้ยเก้าอี้เพิ่นสิห้างครับคุณลิลลี่ โอ้ย
มันกาเกียนะ
เก๊กะ
โอ้ย
เลอะท้องพร้อม
เลอะมาก
ผมว่าปล่อยคุณลิลลี่ไปแบบนี้มันสิดีบ่ล่ะครับครูกระแต
ปล่อยไปเถอะ ดูจากทรงแล้ว ไม่น่าจะไปได้ไกลหรอก
เดี๋ยว เสื้อนังเลยครับ มีอย่างขาดเหลือนะครับคันมีอย่างขาดเหลือนี่บอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้เด็กจัดการให้
คือว่าผม ต้องการยาครับ เฮาสองคนบ่ไหวแล้วครับ
ป่วยบ่ครับ เอายาอย่างครับยาแก้ปวดหัวปวดท้องหรือว่าแมลงกัดครับ
ไอ้เซา เอ๊ะเป็น บ่รู้ได้บ่ครับมันบ่แม่นยาแบบนั้นครับ
บ่เป็นยาแบบนั้น เป็นยาแบบใดนะครับก็ฝ้ากบอกผมมาเลยดิครับผมจะจัดการให้
หมายถึง ยาพวก โคเคนยาไอยาอีนี่นะครับที่แบบหมอนี่เขาขายนะครับ
พวกเจ้าเป็นบ้าบ่ครับ ลานกลางเต็นท์ของผมปลอดยาเสพติด คันอยากได้ยา ไปหม่องอื่นครับบ่เป็นหม่องนี้ แล้วผมขอเลยเด้ครับ ผมให้พักแค่คืนนี้คืนเดียว มื้อเช้า ฟ้าวเก็บของเมื่อบานไปเลย เพราะว่าหม่องนี้บ่ต้อนรับพวกติดยา
อย่างวะ มันแก่งบ่รู้หรือว่า เขามาผิดหม่องวะ เฮ้ย สรุปเรื่องยาที่เขามาสื่อนี่ มันมั่วป่ะนี่
บ่น่านะ แต่คนพวกนั้นมันปกติ มันบ่โกหกดอก ถ้าพวกเขาให้ข้อมูลมาผิดๆมันก็มีต่อผลต่อรูปคดี
แล้วเขาสิไปหายาจากไสวะ
อายจ๋าอายจ๋า หยุดก่อนจ้ะ นี่ ซุ่มอายอยากได้ยากันบ่จ้ะ
เออ แม่นครับ
เขาสิไปเอายาจากไสครับ พอดีผมไปถามเจ้าของแคมป์เขาบอกว่าบ่มี
บ่ยากเลยค่ะ ก็แค่ ต้องถามให้ถืกคน
หมายความว่า
เพชรจ้า เจอแล้ว
ลิลลี่ มาได้จังไดนี่
อ้าวก็ มาปกป้องผู้ชายเห็นเป็นที่รัก ให้พ้นจากมือวิ่งกว่านู้นไง
เทื่อแรกก็ว่าสิมาคุยกับชายหนุ่มสองคนแก่เหงาแต่ ถ้าเอาผู้สาวมานำแล้วก็บ่เป็นหยังค่ะ
เดี๋ยวครับพอดี
โอ้ย คุณเป็นอย่างของคุณนี่
แฟนไง
มานี่
มาอย่างยามนี่อยู่ รักสิได้เรื่องแล้ว
กิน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 
โอ๊ย โอ๊ย
คุณเป็นอย่างไรวะนี่ ที่เขามาวุ่นวายแบบนี้
ลิลลี่ผิดอะไรอ่ะมีคนมายุ่งกับแฟนไกลมานี่ไปย่อมา
แฟน มีคนเคยบอกว่าผมเป็นแฟนคุณ ฮะ นี่มันอยากเทือแล้วที่เฮ็ดให้ผมเสียเรื่องเสียงานแบบนี้ ไม่ต้องมายุ่ง ผมเคยว่าอยากเทือบ่ ว่าผมเป็นแฟนคุณน่ะ สิ่งเดียวที่คุณเฮ็ดให้ผมในตอนนี้ ก็คือเฮ็ดให้ผมรำคาญ เข้าใจบ่
แก
เฮ้ย มึงบอกแห้งเกินไปเพราะว่าบักเพชร
ลิลลี่ ใจเย็นๆนะแก ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าแกไปทำอะไรให้เพชรชิวหา เขาถึงได้โกรธ แล้วก็โวยวายใส่แกขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าฉันอยู่ข้างแกนะเว้ย ครั้งนี้เพชรชิวหาก็พูดกับแกแรงเกินไป แต่ถึงยังไงอะ แกอย่าไปเอามาคิดเลยนะ เขาก็พาแกมาเที่ยว แล้วก็มีความสุขด้วยอะ ฉันไม่อยากให้แกคิดมากอะ ลิลลี่ แกฟังฉันอยู่หรือเปล่าวะ อ้าว หลับใส่ฉันเฉยเลย ฉันควรจะเป็นห่วงแกไหมเนี่ย
บ่มีลัมโบกินีบ่มีรถเฟอร์รารี่ขอบอกคนดีอ้ายมีแต่รถไถ บ่แม่นไฮโซไซตี้อ้ายแค่ผู้ชายอินดี้บ้านๆจังซี่ละมันโคตรจริงใจ ให้เจ้ามาวาน